แกมันจนแกมันจน
มันจะเกินไปแล้วนะ เฮ้ย
กลับมานี่ไอ้จนไอ้ไก่จนแกมันจนแกแกมันจนกลับมานี่ไอ้
นี่เธอวันนี้จัดร้านแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีๆนะเดี๋ยวมีแขกคนสำคัญของท่านประธานมา
ได้เลยค่ะ
เก็บพื้นให้เรียบร้อยด้วยเนี่ยฮะ
ได้เลยค่ะ
อย่าไปเอาไม้กวาดมากวาดด้วยนะเธอ
ได้ค่ะ
จัดให้มันเรียบร้อย
ขอโทษครับ
ว่าไงน้อง
ช่วยถอยรถก่อนได้ไหมครับ
เฮ้ยทำไมฉันต้องถอยด้วยอ่ะ
พอดีรถข้างหน้าต้องลงของตรงนี้ครับ
ฮะรถส่งของข้างหน้าต้องมาลงของตรงนี้ฉันที่เป็นลูกค้าฉันต้องถอยเหรอ
ท่านคะ
ไม่ต้องยุ่งฉันจะสั่งสอนไอ้ตัวนี้ก่อน
เออใจเย็นก่อนนะคะ มีอะไรก็คุยกันได้นะคะ
ไม่ต้องพูดลองคิดดูแล้วกันฉันมากินข้าวร้านนี้ฉันเป็นลูกค้าร้านนี้แต่ไอ้เด็กโบกรถคนเนี้ยมันไล่ฉันออกไป
ไม่ได้ไล่ครับ ไม่ได้ไล่ครับ ก็แค่ต้องถอยนิดนึงครับ
อ๋อ ท่านคะ เขาไม่ได้ไล่ พอเขาลงของเสร็จเนี่ย เราก็ค่อยมาจอดได้
เรื่องอะไรฉันต้องถอยอ่ะฉันฉันต้องถอยให้ไอ้ไอ้คนจนนี่เหรอ
จนแล้วทำไมเหรอครับ
ก็เพราะว่าอะไรนะเหรอก็เพราะแกมันจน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 
มันจะเกินไปแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ยเหรอ กลับมานี่
เฮ้ย
มานี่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 ไอ้คนจนกลับมานี่ไอ้จนไอ้ไก่จนแกมันจนแกแกมันจนกลับมานี่ไอ้จนกลับมานี่ไอ้จน
อย่าใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ไอ้จน
ใจเย็นก่อน
ไม่มีอะไรครับเออมันเป็นเรื่องไร้สาระของไอ้คนจนนะครับ
เออเออท่านคะ รีบเข้าไปในร้านเถอะค่ะ ท่านประธานคงรอแล้วอะค่ะ
เออใช่ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในก่อนนะคะดิฉันว่าไปดื่มเครื่องดื่มเย็นๆให้ชื่นใจก่อนดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
น้ำได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะไปเรียนเชิญท่านประธานมาค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้หญิง ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโมโหจังเลยไอ้คนจนเนี่ย
ท่านคะ แต่ฉันไม่เห็นด้วยนะคะ ที่ท่านไปว่าคนจนเขาแบบนั้นน่ะ ถึงเขาจะจน แต่เขาก็ทำงานสุจริตนะคะ
โอ้ก็ไอ้คนจนน่ะมันทำฉันอารมณ์เสียหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันมาประชุมธุรกิจร้อยล้านด้วยเนี่ยวันเนี้ย
แต่คำว่าไอ้คนจนมันดูถูกกันเกินไปนะคะ
ไม่หรอกสำหรับคนอย่างมันน่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่รวยกว่าท่านมาว่าว่าท่านเป็นไอ้คนจน ท่านจะรู้สึกยังไงคะ
<laughs> ฉันขับ บี เอ็ม นะฉันขับ บี เอ็ม ใครจะกล้าว่าฉัน
แต่ท่านประธานขับ แลมโบกินี่ นะคะ
จริง แลมโบเหรอ
อืม
เฮ้ย เห็นไหม เอ่อ เอ่อขอโทษนะคะ
อุ้ยแลมโบเลยเหรอแปลว่าคนนี้ต้องรวยจริงฉันมาคุยถูกคนแล้ว
เอ๊ะได้ข่าวว่าคุณจะมาคุยกับท่านประธานให้ลงทุนเงินสักประมาณสองร้อยล้านบาทใช่ไหมคะเฮ้ยแล้วก็ได้ข่าวมาอีกว่าบริษัทของคุณเนี่ยใกล้จะล้มละลายแล้วใช่ไหมคะ
รู้จริงซะด้วย
ท่านประธานมาแล้วอะค่ะเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านประธานมารอสักครู่นะคะเธอเธอเอาเก้าอี้มาวางสิ
อ๋อได้เลยค่ะ
ท่านประธานเรียนเชิญทางนี้ค่ะเอาเก้าอี้มาวางเร็วๆได้ค่ะได้ค่ะ นี่ค่ะท่าน เชิญค่ะ
เออเอ่อเอ่อสวัสดีค่ะท่าน เจ๊เจ๊
เฮ้ย เฮ้ยไอ้คนจน
อ้าวทั้งสองท่านรู้จักกันมาก่อนด้วยเหรอคะ
รู้จักดีเลยล่ะ
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ทำไมท่านประธานถึงไปยืนโบกรถข้างหน้าคะ
นั่นสิใครจะไปรู้อ่ะ
อ๋อพอดีท่านประธานมีธุรกิจเล็กๆคือร้านอาหารนี้แหละค่ะว่างๆท่านก็จะไปโบกรถเล่นนะคะ
เออท่านประธานครับเออเรื่องเมื่อกี้เออเออผมผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่มีเจตนานะครับเออผมผมขอโทษครับ
อ๋อเรื่องไอ้คนจนเหรอ
ใช่ครับ
เอ่อ ว่าแต่ว่าเรื่องลงทุนนี่ท่านว่ายังไงเหรอคะ
อ๋อเรื่องลงทุนเหรอคะท่านประธานเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วนะคะ
เอ้ยโอเคใช่ไหมครับ
ไม่
ทำไมเหรอครับ
เฮ้ย เออเอ่อแย่แล้ว ทำไมอะคะ
อ๋อก็เพราะว่าคุณเนี่ยบอกว่าท่านประธานของเราอะจนนะสิคะแล้วถ้าท่านประธานของเราจนเนี่ยเราก็คงไปร่วมลงทุนด้วยไม่ได้หรอกค่ะ
ผมผมผมขอโอกาสอธิบายนะครับผมขอโอกาสอธิบายนะครับ
อ๋อ หยุดก่อนหยุดก่อนนะคะพวกคุณสองคนเออท่านประธานคะพอดีว่าท่านประธานเนี่ยจะต้องมีประชุมกับอีกบริษัทหนึ่งจะไปลงทุนกับอีกบริษัทหนึ่งอะค่ะท่านประธานเดี๋ยวเชิญเลยนะคะเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวจอดรออยู่ที่หลังลานแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอโทษนะครับผมมันจนเกินไป
ท่านประธานโจร
ไปเก็บแก้วไป